สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้เรายังอยู่กันในหน่วยฤดูหรรษากันนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องฤดูร้อนกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักฤดูร้อนกันนั้น เราไปฟังเพลงเพราะๆกันก่อนเลยค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เพลงสนุกไหมเอ่ย ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องฤดูร้อนกันนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
วันนี้เรามาทำความรู้จักกับฤดูร้อนกันก่อนเลยนะคะสำหรับฤดูร้อนนะคะ ฤดูร้อนในประเทศไทยของเราจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมีนาคมของทุกปี ไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมเลย ระยะเวลาราวๆสองเดือนครึ่งเลยนะคะ โดยในช่วงนี้เป็นช่วงที่โลกเคลื่อนที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ และประเทศไทยของเราทำมุมตั้งฉากกับดวงอาทิตย์พอดีเลย หน้าร้อนมักจะไม่มีลมจากฝั่งใดเข้ามาในประเทศไทยของเราเลยนะคะ ทำให้อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว โดยอุณหภูมิอยู่ระหว่าง สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศา ส่วนถ้าอากาศร้อนจัดจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบ องศาเซลเซียสเลยนะคะ สำหรับการแต่งกายในฤดูร้อนนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราควรแต่งกายอย่างไรถึงจะเหมาะสมกับฤดูร้อน อย่างแรกเลย เราต้องสวมเสื้อผ้าที่สบายตัวไม่หนาจนเกินไป เมื่อเราออกแดด เราควรสวมแว่นกันแดด กางร่ม และให้ความเหมาะสมกับสภาพอากาศ และพร้อมรับกิจกรรมในแต่ละวันนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า ถ้าเรารู้สึกร้อนเนี่ย เราจะทำอย่างไรเพื่อให้คลายร้อนได้ อ่ะอย่างแรกเลยง่ายมาก อาบน้ำสระผมทำความสะอาดร่างกายนะคะ เพื่อให้คลายร้อน เปิดพัดลม เปิดแอร์ อยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ในที่ร่มนะคะ ไม่ออกไปกลางแดด และที่สำคัญเลยเด็กๆอย่าลืมดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ วิธีที่เด็กๆสามารถช่วยลดสภาพอากาศที่ร้อนได้ เป็นวิธีที่เหมาะสมกับเด็กๆและง่ายมากๆ เป็นวิธีอะไรบ้างคะ อันง่ายมากเลย ปลูกต้นไม้ ดอกไม้ บริเวณรอบๆบ้านเพื่อให้บ้านของเราร่มรื่นและมีความเย็นสบายสามารถคลายร้อนได้นะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รู้จักสภาพอากาศในฤดูร้อนกันแล้วนะคะ การที่มีอากาศร้อนติดต่อกันหลายวัน เราเรียกว่าฤดูร้อน ฤดูร้อนจะมีอากาศร้อน ต้นไม้เหี่ยวแห้ง ฤดูร้อนจะมีทั้งประโยชน์และโทษ แล้วกลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ